สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องน้องนิดชาแนลนะคะ จะพามาขึ้นเขาวงพระจันทร์กันค่ะ เดี๋ยวเราไปขึ้นเขากันเลยนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นเขากันค่ะ พี่เด่นพร้อมไหม วันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ
มาคืนอย่างนี้มันเย็นหน่อยถ้าถ้าร้อนแล้วขึ้นนะไม่ไหว
กุมภาพันธ์นะคะ ใจเย็นเจ๊
เราว่า ยิ่งกับข้าวพิษกูดนะแล้วโลก
<laughs> ยังไม่ถึงชั้นที่หนึ่งเลยค่ะทุกคน <laughs> งูเห่า งูเห่าเลยตัวเอง ชั้นที่หนึ่ง ไปค่ะ
ใช่ลูกกันมาถามมา
เริ่มนะคะ
ขาขึ้นได้ไหม ขาขึ้น
ไม่ได้ถ่ายบรรยากาศนะคะ ชั้นข้างล่างมาเลยค่ะ เพราะว่าข้างล่างจะมืดนะคะ มองไม่ค่อยเห็นนะคะ เลยมาถ่ายบรรยากาศชั้นที่ สามพันให้ดูเลยค่ะ
เร็วๆสามพันแล้ว สามพันแล้วเร็ว อีก เจ็ดร้อยเก้าสิบเอง มาค่ะ ใกล้แล้ว
ตรงนี้ก็เลยต้องขออนุญาตถอดหน้ากากออกนะคะ
สามพันห้าร้อยละ
เพราะว่า หายใจไม่ทันจริงๆค่ะ
ยิ่งสูงยิ่งชันนะคะ สู้ๆ จะถึงแล้วพี่เดนหันมาดิ เป็นยังไง <laughs> ยังสองนิ้วอยู่ไหม โอ้ เก่งมากเลย ไปค่ะ อีก ห้าสิบขั้นหรือเปล่า ยิ่งสูงยิ่ง ยิ่งสูงยิ่งชันนะฮะ ใกล้แล้ว ยี่สิบขั้นเหรอ จะถึงแล้วนะ จะถึงแล้วนะ เนี่ย เห็นไหมเนี่ย ตะคริวขึ้นเลย เก่งมากเลย ไม่น่าเชื่อขึ้นมาได้ไงเนี่ย ถึงแล้วถึงแล้ว เย้ โอ้หมอกเยอะมากเลยค่ะ หมอกมาก หมอกเยอะมากเลย เขาพระ เขา นางพระจันทร์เพ็ญ ถึงแล้วนะคะ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบขั้นโอ้ ค่ะก็ขึ้นมาถึงแล้วนะคะ เขาวงพระจันทร์นะคะ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบขั้นนะคะ ขึ้นมาข้างบนก็จะ ลมเย็นมากเลยค่ะ หมอกเต็มไปหมดเลย ไงคะ หมอกเต็มเลย เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันค่ะ รอยพระพุทธบาทนะคะ
ก่อนอื่นเราก็มากราบสักการะรอยพระพุทธบาทกันก่อนค่ะ ขอพรกับท่านนะคะ
บรรยากาศบนเขานะคะ วงพระจันทร์นะคะ หมอกเยอะมากเลยค่ะ อากาศเย็นดี นี่เราพามากราบสักการะรอยพระพุทธบาทนะคะ
มาเล่น
ทางตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อ เราจะไปยกช้างเสี่ยงทายกันนะคะ
อ่ะแป้งเปิ้ล
ที่เขาวงพระจันทร์ค่ะ ทางนี้
ไม่ถ่ายแล้วใช่ไหม
ทาย
เออ แม่
หืม
พี่เปิ้ล ถ่ายพ่อกันแล้วแล้วพี่เปิ้ล
โอ้โห ดูมือหนู แม่
น้องนิดก็ยกไม่ขึ้นนะคะ เพราะว่าหนักมากเลยค่ะ หลังจากเราขอพรเสร็จแล้วนะคะ
กำลังเดินลงกันนะคะ
เราก็ ลงเขากันค่ะ
วิวก็เนี่ย
ดูบรรยากาศข้างบนเขานะคะ
สวยงาม
สวยงามมากเลยนะคะเพื่อนๆ
ตอนนี้อยู่ที่
มีโอกาสก็อย่าลืมแวะมาขึ้นเขากันนะคะเพื่อนๆ
สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยแล้ว สู้ๆ
เตรียมร่างกายให้พร้อมนะคะ ก่อนขึ้นเขาต้องพกยาดมด้วยนะคะ
คนขึ้นก็เหนื่อย คนลงก็เหนื่อย
แนะนำให้มาช่วงกลางคืนค่ะ เพราะว่ากลางวันจะร้อนมากเลยนะคะ
ตรงนี้อย่างชันนะ ยืนไม่ได้ค่ะ ขาสั่นค่ะ ต้องเดินเรื่อยๆ เป็นไงคะพี่ ไหวไหม ขาสั่นขาสั่น สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะ เพื่อนๆสามารถ แวะมา ขึ้นเขากันได้ค่ะ ขาสั่นไปหมดค่ะ